สวัสดีครับ
พี่น้องยากหลายมื้อ
เออ
ฮ้องก็ได้เว้าสู่ฟังแต่ว่าเว้าให้ฟังแต่มื้อเพิ่นส่งมาที่แรกนั่นได้ลงอยู่ลงคลิปสั้นแต่ว่า อ่าบางช่องก็บ่ได้เนาะ
อืม
เอฟ ซี อยากตามก็ตามเด้อเพิ่นว่าเจ๊ใหญ่เพิ่นว่าคันไผบ่ตามแล้วก็แล้วไปเพราะว่าเจ๊ใหญ่เราซื้อซุงวด รอบนี้เพิ่นมั่นใจของเพิ่นส่วนโตของเพิ่นเพิ่นมั่นใจว่าตัวนี้สิมาล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นเหมาแผงไว้หมดสู่โตคักแต่ว่าเพิ่นได้ก่อนเด้ เพิ่นได้เพิ่นได้ก่อนที่เลขตัวนี้สิดัง เพิ่นไปเหมาลอตเตอรี่ไว้ทางกรุงเทพไว้หลาย เพิ่นจะโทรมาบอกที่หลังหั้นนะมันก็จังหวะว่าโทรใส่ว่าเลขเพิ่นดัง
แต่เพิ่นปล่อยมาก่อนแล้ว
หลายคนก็อาจสิว่าแม่นก็แต่ก็ปล่อยแต่เช้าเลยวันนั้นได้ปุ๊บก็ปล่อยเลย บาดนี้ก็ หลายคนอาจสิว่ามันดังมันซื้อบ่ได้ก็แล้วแต่ผู้จะซื้อได้คือส่วนโตเจ๊ใหญ่ งวดนี้ไผบ่ซื้อก็สร้างเจ๊ใหญ่ บ่ซื้อหลายตัวซื้อตัวเดียวได้คือได้เสียคือเสียเบิดทุนซื้อล่ะเพิ่นว่า มันเสียหลายมาสองงวดแล้วเพิ่นว่า งวดนี้เจ๊สิซื้อหางเดียวเบิกทรัพย์เล่นนำบ่คันสิเล่นนำ ชอบก็จังตามเด้อเจ๊สิเว้าสู่ฟังว่าเจ๊สิซื้อตัวนี้ พันคูณพันไผทึนหลายก็เอาตัวละหมื่นโลดแต่ว่าเจ๊นั่นอย่าว่าแต่เงินพันไปพ้อลอตเตอรี่อยู่ไสแล้วเหมาหมดแล้วมักแฮงหลายเลขตัวเดียวหางเดียวออกแท้ๆแล้วว่า เทิงเล่าอันฝันได้ฝันดีพร้อม
กลับหัวได้ไหม
ฮะ กะบ่กลับดิเพิ่นบ่กลับดิ
เพิ่นไม่ให้กลับใช่ไหม
เออเพิ่นบ่กลับดิ
อืม
คมแฮง
กันไว้ก็ดีนะ
เบิกทรัพย์ก็เลยฟ้าวไปซื้อนำเพิ่นที่จริงได้มาก่อนมื้อหนึงล่ะล่ะแต่ก็เลยไปหาเหมาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
อืม
ซื้อไว้มาแต่เด้จังมาปล่อยให้ เอฟ ซี เพราะว่าเลขตัวเดียวกะเทิงมันหลุดมาสองงวดแล้วมั้ง เอฟ ซี คือสิบ่สนใจปานใดดอกคือสิมันหลุดดูก็สิลงไปไว้ก็สิด่าเลยว่า ก็เลยว่าอันเอาลงไว้ให้เบิ่งก็แล้วกันสำหรับผู้บ่มักก็อย่าซื้อเด้อค่ะเด้อเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ออก สำหรับคนชอบเท่านั้นถ้าอยากซื้อค่อยซื้อเม็ดเดียวหางเดียวเจ๊ใหญ่ เพิ่นได้เลขตัวนี้มา ได้มาจากไสล่ะเจ๊เพิ่นว่า งวดนี้ก็ มันเป็น เลขลับหมู่ส่งให้ มันเป็นเลขไอ้ คำนวณเพิ่นเพิ่นคำนวณออกมาได้ตัวเดียวเพราะว่าเราเศร้าไปเอาเลขล็อกวงในแล้ว เราเล่นเลขตัวเดียวบนล่างกลับด้วยตัวเดียวให้พลิกให้แพงเอาเพิ่นว่า หมู่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นำกัน เขาเฮ็ดเลขสูตรคำนวณออกมาแล้วเขาก็ได้สู่งวดก็เลยให้ผู้นี้ชอบซื้อเลข เพิ่นก็เลยให้เอาคันสิมักนำเฮาโตก็วิ่งโลดวิ่งเก้าตัวเดียว เพิ่นว่าเพิ่นบอกเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่เราสอนสู่ฟัง วิ่งเก้าบนล่างวิ่งเก้าบนล่าง ในสูตรนั้นคือมาพันเปอร์เซ็นต์บนล่างวิ่งพันเปอร์เซ็นต์เลขวิ่งไม่เคยหลุดเพิ่นว่าคันสิวิ่งกันก็คือกลับเป็นหกเพิ่นว่า แต่เราวิ่งโตละหมื่นสองหมื่นวิ่งตัวเดียวนะวิ่งเก้าเนาะค่ะเมื่อนั้นเขาบ่ได้ลงรายละเอียดให้ เอฟ ซี เนาะว่าวิ่งเก้า มีประกาศแล้วเนาะ เอามื้อนี้ลงรายละเอียดก่อนมื้อนั้นเบิกทรัพย์ไปซ่อมรถแล้วก็ฟ้าวหลายก็บ่แม่นซ่อมรถดอกอันไปอันซื้ออะไรรถเพิ่นลืมบอก เอฟ ซี ตัววิ่งเก้าพันเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าบ่เคยหลุดเด้กันหกสำหรับรูดวิ่งนะคะ ผู้ใดวิ่งซื้อจับคู่น่านถือกหลายวิ่งเอาถือกดีดีเพิ่นว่าเพิ่นเด่นเล่นตัวละหมื่นเลยคันไปหยังคือว่าเอาจับคู่กะจับอยู่เพิ่นกะจับให้แต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะรูดรูดเก้าสั่งเลยรูดเก้ามีเท่าไรเรารูดเมื่อขอให้เลขติดเก้างวดนี้ติดเก้าแน่นอนเพิ่นว่าจี้กะไปรูดน้ำเพิ่นเพิ่นว่า
สูตร เป็นสูตรเหรอเบิกทรัพย์
เจ้าไม่ได้นี่บ่แม่นรับวงในแต่ว่ารับเพื่อนเพื่อนสาวเพิ่น
เขาก็ส่งมาให้
ก็เฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะเขาก็เฮ็ดงานเขาก็ซื้อเลขไปนำแต่เขารูดรูดเก้ารูดเก้าเขาถือสู่งวดงวดที่แล้วนั่นเขาเจ้าก็ได้เลขวิ่งหลายเติบอยู่เด้งวดที่แล้วหั่นนะงวดที่แล้วเขาเจ้ารูดหกรูดหกว่าแต่ติดหกเขาเหมาแผงเลยลอตเตอรี่เขาเจ้าได้ได้หกหนึ่งแล้วก็เลขคู่เพิ่นมาหนึ่งเก้ากับหกหนึ่งเพิ่นซื้อปีนเอาเนาะแต่มื้อนี้เพิ่นก็ให้เลขมาตัวเดียวแล้วแต่ เอฟ ซี สิปีนบ่ปีนแต่สำหรับตัวเจใหญ่เพิ่นบ่กลับเพิ่นว่ารูดเก้าเพิ่นสิเล่นเก้าเม็ดเดียวหางเดียวเพิ่นให้มาที่เก้าสามสามเก้าเล่าซื้อไว้ก่อนเลขจะดัง
มาตรงเลขดังนี่แหละเบิกทรัพย์
มันจะทำไงได้แต่มันก็ตรงแต่โอกาสเข้านะเบิกทรัพย์ว่ามีเพราะอะไรมาตรงเลขรางของแม่หลวงเราเนาะกะเพิ่นกะเก้าสิบสามพอดีคันสิขึ้นลงกับเก้าสี่ไปจังสี่นะแต่ว่าสำหรับเจ๊ใหญ่เพิ่นว่างวดนี้โซได้โซขาดเบิดมาหลายงวดหลายอีหลาเอ้ยเจ๊ก็ได้ว่าซั่น งวดที่แล้วแล้วก็สิเป็นลมแม่มือสุดท้ายเพิ่นว่าเบิกทรัพย์ไปกวดลอตเตอรี่เจ็ดหนึ่งล็อกออกแน่นอนว่าซั่นมันอยู่ในล็อกเด่นเจ็ดหนึ่งว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็ไปเหมานำเพิ่นน่ะออกหกหนึ่งแหมโอ้ยบ่ได้เงินงวดที่แล้วเราก็เสียหลายเราเสียสี่ห้าหมื่นพุ่นเราเสียนะเราบ่เราซื้ออัน
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
เราซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเรารูดว่าซั่นเรามาบอกเฮามื้อเลขออกซื่อๆแต่ว่างวดนี้ไผมักกะจังตามผู้ใดบ่มักกะบ่ต้องซื้อเพิ่นซื้อเองงวดนี้เจ๊ใหญ่จัดเองหมื่นคูณหมื่นไปเหมามาเรียบร้อยก็เลยได้หลายกว่าหมู่เพิ่นว่าเบิกทรัพย์เอ้ยทางบ้านยังบ่ยังนำไปเหมาแผงได้เด้ออีหล่าคันมักคันบ่มักอย่าซื้อเปลืองเงินเพิ่นว่าโตเดียวหางเดียวซื้อได้บ่เก้าสามสามเก้าแม่นั่นจัดหนักแล้วเพิ่นว่าเว้ยเพิ่นบอกมาก็แล่นหาเหมาลอตเตอรี่เนาะหาเหมาลอตเตอรี่ก็ได้บ่บ่หลายดอกเบิกทรัพย์ก็ได้ปรากฏว่าใจเย็นเหมาโพดบ่มั่นใจเพิ่นปานใดเพราะมันหลุดดูปรากฏว่าได้อยู่บ่กี่ใบไปแผงใดก็เกลี้ยงไปแผงใดก็เกลี้ยงมันถือเลขดังแต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้เลขมันก็มีสิทธิ์ชนกันได้มีโอกาสเข้าแล้วก็โอกาสหลุดก็บ่แน่เลขดังอาจสิเข้าหรือบ่เข้าก็ได้แต่ว่าคือเพิ่นมักเบิกเพิ่นสร้างเบิกทรัพย์มาก็สิมักคือเพิ่นอยู่พอเจ้าของไปซื้อที่มันบ่มีน่ะมันเบิดน่ะโอ้ยมาเสียดายแต่พี่น้อง
เป็นเลขดัง เอาสามตัวไม่ให้เหรอเบิกทรัพย์
เม็ดเดียวหางเดียวหมื่นคูณหมื่นก็ยังว่าเบิดทุนซื้อแล้วเพิ่นว่าเม็ดเดียวหางเดียวหมื่นคูณหมื่นเก้าสามสามเก้าเบิดทุนซื้อมีเงินอยู่
เบิดถึงซื้อ ป้าเจ้ เจ้าก็ถือหลายเลยไหมเจ้าเบิดถึงซื้อละเจ้
เออ แล้วเบิดทุนซื้อเอางวดก่อนน่ะเบิดบักหลายเนาะสองงว้ดเลยเด้มันหลุดนะแกก็หมดบักหลายเขาก็บ่
โอ เอาก็เป็นแนวทางเนาะ
เออเขาก็บ่พร้อมซื้อเลขอย่างเดียวแล้วเนาะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ เอฟ ซี นะ
เขาถือมาหลายเขาก็ไปซื้อเฮียนซื้อซ่านซื้อที่ซื้อทางไว้หมดแล้วเขาก็บ่เล่นจนหมดแล้วเนาะก็เขาซื้อตามทุนผู้ใดทุนน้อยก็ซื้อน้อยซื้อทุนมีทุนหลายก็จังซื้อหลายแล้วแต่แต่ว่าอย่าให้เดือดร้อนบ่แม่นมีร้อยหนึ่งไปซื้อเบิดสองร้อยนอนวัดแท้ๆพี่น้องแต่ว่าเราเราว่าเราเบิดทุนแล้วเราสิซื้อหมื่นคูณหมื่นตัวละหมื่นก็พอเราว่าแม่บ่ไหวแล้วงวดนี้ต้องประหยัดเพิ่นว่าซื้อตัวเดียวได้บ่เจ้แม่นเพิ่นว่าเออคือเก่าแท้ซื้อตัวเดียวเลยว่าเบิดทุนซื้อซื้อมามันตัวเดียวเพิ่นว่าเก้าสามสามเก้าออกแท้ๆบ่ออกกะโสขาดทุนเพิ่นว่ารอบนี้รอบนี้ยอมซื้อเพิ่นว่า
อ้าวเป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับ หมด หมดหมดไปหลายแล้ว
วิ่งเก้า เออเบิดไปหลายแล้วขันรูดขันบ่มีหาบ่ได้เพิ่นจะรูดเก้าเพิ่นจะวิ่งเก้าเพิ่นสิเล่นเลขวิ่งเด้อค่ะ
ครับ ครับอ่า
งวดนี้เจ๊ใหญ่จะเล่นเลขวิ่งเก้าโอ้เบิกทราบเขาบ่ได้น้ำหมูเด้เพิ่นห้องกระโทรมาบอกเนี่ยนี่
ครับผม
วิ่งเก้านะคะ
เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
อ่าตัดบ่เนาะทางจัดกัดกะพานเขียนเขียน
ขอบคุณค่ะ